สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไหว้พระเก้าวัด เสริมสิริมงคลภายในหนึ่งวัน ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา สถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศรัทธา และวัฒนธรรม มาร่วมเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะ จุดที่หนึ่ง วัดท่าลาดเหนือ เริ่มต้นทริปที่วัดท่าลาดเหนือ วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ภายในมีรูปหล่อของหลวงปู่จีน พระเกจิผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ และยังเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองพนมสารคาม จุดศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวบ้าน จุดที่สอง วัดท่าลาดใต้ ห่างออกไปไม่ไกล เรามาสักการะหลวงพ่อส้วน แห่งวัดท่าลาดใต้ พระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เชื่อกันว่าท่านมีเมตตามหานิยม และช่วยปัดเป่าทุกภัยให้ผู้ที่มากราบไหว้ จุดที่สาม วัดโพธิ์ใหญ่ ต่อมาเรามากราบไหว้ พระมหาเจดีย์โพธินันทประภา ที่วัดโพธิ์ใหญ่เจดีย์องค์ใหญ่ที่งดงามและทรงคุณค่า ถือเป็นจุดศูนย์กลางทางจิตใจของชาวพนมสารคาม จุดที่สี่ วัดจอมศรีมงคล มาสักการะอุโบสถมหาอุด และท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งโชคลาภและการปกป้องภัย เชื่อกันว่าผู้ที่มากราบไหว้จะได้รับการปกป้องจากสิ่งไม่ดี และเสริมโชคลาภให้ชีวิตรุ่งเรือง จุดที่ห้า วัดมหาเจดีย์ ที่วัดมหาเจดีย์ เราจะได้สักการะเจดีย์โบราณอันเก่าแก่ ซึ่งเป็นแหล่งรวมพลังศรัทธา และเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพมาอย่างยาวนาน จุดที่หก วัดเตาเหล็ก อีกหนึ่งวัดสำคัญของอำเภอพนมสารคามคือวัดเตาเหล็ก ที่นี่เราจะได้กราบไหว้พระทศพลศรีวโรดม ภายในโบสถ์มหาอุด เพื่อความเป็นสิริมงคล พักเติมพลังที่ตลาดพนม ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ หลังจากไหว้พระกันมาหลายวัด ได้เวลาพักเติมพลังที่ตลาดพนม กับเมนูขึ้นชื่ออย่างก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ที่มีให้เลือกหลากหลายไส้ ทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆ อร่อยจนต้องลอง จุดที่ เจ็ด วัดนาเหล่าบก เดินทางกันต่อไปที่วัดนาเหล่าบก สักการะอุโบสถเก่า และหลวงพ่อตายอ พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ พร้อมชมของโบราณที่เก็บรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม จุดที่ แปด วัดโคกหัวข้าว โบสถ์ดินโบราณ หนึ่งในจุดไฮไลท์ของทริปนี้คือ โบสถ์ดินโบราณที่วัดโคกหัวข้าว สถานที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นจากดินเหนียวแทนการใช้ปูน เราจะได้สักการะหลวงพ่อวุ้ง พระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านให้ความเคารพ จุดที่ เก้า วัดท่าเกวียน ปิดท้ายทริปกันที่วัดท่าเกวียน สักการะหลวงพ่อจันทร์อินทสโร พระเกจิผู้ทรงเมตตา และเสริมสิริมงคลให้กับการเดินทางของเราในวันนี้ จบลงแล้วกับทริปไหว้พระเก้าวัดในอำเภอพนมสารคาม นอกจากจะได้อิ่มบุญอิ่มใจแล้ว ยังได้สัมผัสถึงความงดงามของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น หากมีโอกาสอย่าลืมแวะมาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่สำคัญต้องมีของฝากที่พลาดไม่ได้ติดมือกลับไปด้วย นั่นก็คือขนมกุ้ยช่ายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ